สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอาการแอร์ Mitsubishi Heavy Duty นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบธรรมดาหรือระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ คืออาการมันนะครับ สมมติว่าเราถอดประกอบมาล้างหรือซ่อมทำแล้วประกอบเข้าที่ไปนะครับ บางทีเพื่อนๆช่างหรือ พ่อบ้านแม่บ้านอาจจะเจออาการ เปิดใช้งานอยู่ดีๆนะครับแอร์เราก็ดับ ไปเฉยนะครับ ทั้งที่เราไม่ได้ตั้ง ปิดแอร์หรือ ปิดจากเบรกเกอร์นะครับ โดยอาการก็ใช้งานปกติอยู่ดีๆ อาการก็ดับไปนะครับ สัญลักษณ์ที่คอยล์เย็นก็ไม่มีครับ เหมือน เราดับแอร์ไปเฉยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะทำการถอดโครงออกมานะครับ เพื่อจะให้เห็น ชิ้นส่วนข้างในนะครับ คลิปถอดโครงคอยล์เย็น รุ่นนี้ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆเข้าไป search ดูได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการถอดโครงคอยล์เย็นออกมานะครับ ต่อมาแล้วก็ไปดูที่จุด ตำแหน่งที่ เซ็นเซอร์รับสัญญาณรีโมทอยู่นะครับ ว่าใส่ถูกต้องหรือเปล่าครับ มันจะมีร่องที่เซ็นเซอร์สัญญาณรับรีโมท อยู่นะครับนี่ครับ ใส่ให้ถูกตรงร่องนะครับ มันจะเป็นร่องของเขาอยู่ตำแหน่ง อันนี้คือตำแหน่งที่ไม่ถูกนะครับ อพอตำแหน่งไม่ถูกนะครับ ขาก็จะออกมานอกร่องนะครับ ไม่อยู่ในร่อง ตำแหน่งที่เขาอยู่นะครับนี่ครับ ก็ทำให้เกิด เวลาแอร์ทำงานไปพัดลมคอยล์เย็นทำงานนะครับทำให้ทำให้เกิดอาการสั่นนะครับ พอสั่นก็ไปกระทบ กับสวิตช์ on off ตรงนี้นะครับ ตรงที่มือผมอยู่นี่ครับ ตรงที่ลูกศรอยู่นะครับ ก็ทำให้แอร์เราดับไปนะครับ เราต้องสังเกตดีๆนะครับ เวลาประกอบนะครับ ให้ ชุดเซ็นเซอร์ตัวนี้อยู่ในขามันอยู่ในตรงร่องนะครับ เห็นไหมครับ จะอยู่ในร่องนะครับ นี่ถ้าออกนอกร่องมันจะนิดเดียวเองนะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ นี่ครับ นี่อยู่ในตรงร่องนี้ก็จะไม่เกิดอาการดับไปเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมมองว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆช่างหรือพ่อบ้านแม่บ้านทุกคนทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับครับ สวัสดีครับ